วันนี้เราจะมารีวิวน้ำยา Iron X นะครับฉีดที่ล้อแม็กนะครับ เห็นไหม นี่คือสิ่งที่ น้ำยา Iron X นะครับทำงานนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับช่างหน่องวันนี้เราจะมารีวิวน้ำยา Iron X นะครับตัวนี้เป็นน้ำยากำจัดพวกผงเหล็กแล้วก็พวกผงเบรกต่างๆนะครับที่อยู่บนบอดี้รถแล้วก็ล้อแม็กนะครับ ตัวเนี้ย จะช่วยไปขจัดคราบผงเหล็กต่างๆที่มันอยู่ข้างในพื้นผิวนะครับบางทีการลูบดินน้ำมันเนี่ยสามารถเอาพวกนี้ออกได้นะแต่ว่าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พวกผงเหล็กต่างๆเนี่ยมันจะซึมเข้าไปอยู่ในผิวแลกเกอร์นะครับตัวนี้มันจะช่วย สลายผงเบรกระดับโมเลกุลของผงเหล็กต่างๆเลยนะครับช่วยให้รถมันมีความละเอียดมากขึ้น เดี๋ยวเราจะมาทำดูว่า ปฏิกิริยาในการทำงานของมันเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะสะอาดแค่ไหนมาชมกันเลยครับ
ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
อันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ดี นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จะให้ดูว่ารถใหม่เนี่ยก็จะมีคราบผงเบรกต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ทำงานยังไงนะครับก่อนอื่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับรถพวกนี้นะครับ แล้วก็เหลือที่ล้อเนี่ยเรายังไม่ได้ทำความสะอาดแบบละเอียด ผมก็จะมาฉีดตัวนี้ให้ดูนะครับนี้ ฉีดได้เลยนะครับ วิธีใช้งานนะครับถ้าใครกลัวพวก น้ำยาเคมีติดมือก็แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ แล้วก็ฉีด Iron X นะครับฉีดเข้าไปได้เลยนะครับ ฉีดที่ล้อแม็กนะครับ ตามบอดี้รถนี่ก็ฉีดได้นะครับ โอเค ก็จะล้างโฟมนะครับเอาโฟมฉีดให้ดูว่า มันจะมีปฏิกิริยาในยังไงนะครับ น้ำยาตัวนี้เขา ให้ฉีดทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีครับมันจะมีปฏิกิริยาออกมานะครับ ปฏิกิริยาของน้ำยาตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะครับที่ ทำปฏิกิริยากับพวกผงเบรกนะครับ เห็นไหม นี่คือสิ่งที่ น้ำยา Iron X นะครับทำงานนะครับ ทำความสะอาดแล้วนะครับแล้วก็ใช้ถุงมือช่วยในการล้างรถให้มันสะอาดขึ้นนะครับ ก็ใช้พวกถุงมือหนอนเนี่ยนะครับ ล้างตามล้อแม็กนะครับ ตามซอกแม็กแล้วก็ใช้แปรง detailing นะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล้างออกนะครับ ตาม body รถนะครับ ก็จะมีผงเบรกแต่ผมจะฉีดให้ดูว่ามันมียังไงนะครับ ฉีดให้ดูเลย
There's always a choice.
ก็พอน้ำยาทำงานแล้วนะครับ เรามาดูกันว่ารถใหม่ป้ายแดงคันนี้นะครับ จะมีคราบสกปรกมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองเข้ามาดูใกล้ๆนะฮะ เห็นไหมครับว่าผงเบรกต่างๆ หรือผงเหล็กเนี่ย อยู่บน body รถเนี่ยเยอะมากนะครับ จะเห็นเป็นเหมือนสีม่วงๆนะฮะ เต็มเลย สิ่งเหล่านี้ดินน้ำมันเอาออกได้นะครับ แต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่น้ำยาตัวนี้จะทำงานให้มันสลายออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ พอเราทิ้งไว้สามถึงห้านาทีนะครับ แล้วก็ล้างออก นะครับ ก็จะช่วยให้ผิวรถมันดูสะอาดขึ้น เขาเรียกว่าสะอาดล้ำลึกนะ เพราะว่าถ้าดินน้ำมันอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ และตัวนี้จะช่วยให้ออกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัว Iron X นะครับ ตัวนี้มีคุณสมบัติช่วยกำจัดผงเบรกนะครับ แล้วก็พวกผงเหล็กต่างๆ ที่อยู่บน body รถ ตามล้อแม็กนะครับ ก็ ข้อแนะนำนะครับไม่ควรใช้ในอากาศร้อนๆนะครับ เช่น กลางแจ้งหรืออุณหภูมิที่สูงเกินไป เพราะว่าถ้าน้ำยาแห้งเนี่ยอาจจะมีปัญหากับผิวรถได้นะครับ แล้วก็ การใช้งานถี่แค่ไหนก็แนะนำ หกเดือนครั้งนะครับ ค่อยๆ ใช้ทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย Iron X ของ Carpro ราคาค่อนข้าง สูงประมาณหนึ่งเนาะ แต่สำหรับการดูแลทุกหกเดือนเนี่ยผมว่าคุ้มมากสำหรับการ ทำความสะอาดแบบละเอียดนะครับ ก็ถ้าใครสนใจ ตัว Iron X นะครับ สอบถามมาได้หรือใครอยากจะให้เราบริการเคลียร์พวกผงเหล็กต่างๆ นี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Can you help me? Can, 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 can you help me?